สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน iSmartshop นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นตัว Solar Power แอล อี ดี Wall Light นะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ที่ไม่ต้องเสียบไฟนะครับ ก็คือโซล่าจะมีแผงโซล่าเซลล์นะครับ นี่เห็นไหม นี่ เราจะมาแนะนำกัน ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะมี อันนี้คือสวิตช์ สวิตช์เปิดปิดนั่นแหละ อืม ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในการตรวจจับแสง ถ้าตอนกลางวันเนี่ย อ่า มันก็จะปิด แต่ถ้าตอนกลางคืนปุ๊บ ตอนที่ไม่มีแสงนะครับ หรือว่าที่มืดอะไรเงี้ย นะ ไฟตัวนี้นะครับ ก็จะสว่างนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ มีอยู่ สามสิบ หลอดด้วยกัน สามสิบ ชิปนะครับ แอล อี ดี สามสิบ ชิป อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นที่เอาไว้ล็อกนะครับ กับกำแพงนะครับ หรือว่าตามพื้นอะไรเงี้ยครับ ในกล่องนะ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องแล้วก็ตัวหมุดนะครับ อ่า หมุด นี่อันนี้แถมมาให้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มีหมุดกับน็อตแถมมาให้นะ เห็นไหม อ่า เราแค่ไปตอกเอา ใช้ค้อนตอกนะครับ แล้วก็ ฝังตะปูกับผนัง ผนังบ้านก็ได้ครับ ผนังอะไรก็ได้ที่เราอยากจะนำเจ้าเครื่องนี้นะครับ ไปเพิ่มความส่องสว่าง หรืออาจจะเป็นทางหน้าประตูบ้านนะครับ ตรงเสาที่เราอายุการใช้งานยืนยาวครับผม ทน เก็บไฟได้เยอะนะครับ ดูแผง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตนะครับ ความสว่างให้ดูกันนะ ไป อ่าครับ ต่อไปนะครับ เราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะ เราแค่กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดปุ๊บ นะ อ่า ไอตัวเนี้ยครับ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย เวลากลางวันอ่ะมันจะไม่ติดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากเห็นแสงสว่างนะครับ เนี่ยเราก็แค่ใช้มือเนี่ยแหละ บิดไปที่แผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังนะครับ อ่ะ เราปิดให้ดู มาดูความสว่างกันเลย เห็นไหมครับ อืม สว่างไหม นี่ดูสิ อื้อหือ นี่เป็นตอนกลางคืนสว่างจ้าเลยนะ เห็นไหม นี่ครับ ดูสว่างจริง เมื่อกี้ชาร์จแป๊บเดียวเอง เนี่ยครับ อืม ประมาณนี้ สว่างจริง